สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโยมีต้นไม้มาให้เพื่อนๆรู้จักอยู่หนึ่งต้นเพื่อนๆดูลำต้นเขาเนี่ย ดูอย่างเงี้ยก็ดูไม่ออกนะครับว่าต้นอะไร <laughs> มันก็เหมือนกับต้นไม้ทั่วๆไป ครูโยจะบอกเพื่อนๆว่า ต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยคือต้นลำแพน รู้จักไหมครับ ต้นลำแพน ถ้า หลายๆคนน่ะเขารู้จักชื่อลำพูกับลำแพน มันจะต่างกันลำพูใบก็จะเป็นใบเล็กๆยาวๆลีๆแต่ถ้าเป็นต้นลำแพนเนี่ย ใบก็จะเป็นใบกลมๆ นะครับ ทั้งลำพูทั้งลำแพนเนี่ย เขาจะเป็นไม้ป่าชายเลนที่จริงนะจะอยู่ในป่าชายเลน แต่ครูโยก็หามาปลูกในส่วนของครูโยที่ไม่ใช่ป่าชายเลน <laughs> ลำแพนเนี่ยเมื่อระยะหลังๆมาเนี่ยสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย หลายๆคนเนี่ยเขาจะใช้เป็นไม้ประดับเขาจะปลูกใส่กระถางแล้วก็ กระถางแบบกระถาง ที่แบบปิดตูดนะนะเอาน้ำใส่แล้วก็เอาดินใส่แล้วก็ปลูกในกระถางให้มีรากลากอากาศมา ลำแพนเนี่ยเขาจะเป็นต้นไม้ที่ เป็นต้นไม้ยืนต้นที่สูงมากเลยเนี่ยถ้าเขย่า ตอนนี้ที่จริงคือจะถ่ายมาตั้งให้เพื่อนดูตั้งหลายครั้งแล้ว เขาไม่เคยมันยังไม่ออกลูกไงหรือออกลูกมาแต่คุยโอก็ไม่เคยเห็นก็ไม่รู้แต่พอดีวันนี้มาดูเห็นเขามีลูก ก็เลยจะมาถ่ายเพื่อนๆดูว่าลูกลำแพนเขาเป็นยังไงที่จริงมันก็คล้ายๆกับลำพูเหมือนกันนะแต่แต่มันต่างกัน ให้ดูลำแพนก่อน เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใส่มาให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยบนต้นแต่มองไม่เห็นหรอกตอนนี้เพราะมันอยู่สูงเหมือนกัน วิธีสอยของคุณโยก็จะใช้ไม้นี่ ลูกมันอยู่สูง อืม นี่ครับ นี่แน่ มีลูกไหม ไม่มี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะหาลูกมาให้ได้ ลูกเตี้ยๆดีกว่าลูกนี้ดีกว่า ลูกนี้ กระรอกกินไปแล้วแสดงว่าต้องกินได้เพราะเนี่ยเหมือนกับเขาสุกแล้วเนี่ยแล้วกระรอกเอามากิน นะครับ อันนี้ลูกดิบของเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าดูเหมือนกับมังคุดเลยนะ <laughs> ถ้าดูตรงนี้เหมือนกับตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกว่ากลีบกลีบกลีบลูกของเขากลีบดอกใหญ่อะแต่จะเป็นที่ครอบลูกของเขา เป็น คล้ายๆมังคุดลูกเขาก็เหมือนมังคุดนะคล้ายๆกัน แต่มันจะมีตรงเนี้ย <laughs> ตรงก้นที่มา แหลมๆนี่ลูกนี้ อันนี้หนังก็เป็นโรคแล้วแต่ก็ยังกินได้อยู่อืม ที่คนโบราณเลยเนี่ยเขาจะเอาลูกเนี่ย เอามากินได้นะ เอาไปกิน อย่างคนคน แกงไตปลาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเอาลูกดิบๆเนี่ยไปกินเป็นผัก ผักแหนมไปกินแบบ กินแก้แบบแกงไตปลา หรือ บางคนเขาไปทำอะไรนะ ยำปูเค็มอ่ะ เขาบอกเขาจะมีรสเปรี้ยวยำปูเค็ม นะครับ แล้วเขาบอกว่าอย่างคนคนแถวสมุทรสาครนะเขาบอกว่า ลูกสุกเนี่ยเอาไปกวนนะกวนแบบกวนแบบมะม่วงกวนแบบอะไรเงี้ยจะออกเปรี้ยวๆรสเขาจะออกเปรี้ยวๆ แล้วก็ ไม่รู้คุณโยไม่เคยกินนะแต่ฟังฟังเขาพูดมาแต่เขาบอกก็อร่อยดีเหมือนกันแต่เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในของลูกที่ที่ดิบๆนะครับเป็นยังไง เก็บก่อนอืม อืมแค่นี้ โอ้โห อืม อืม ดูไม่ออกเหมือนกับเป็นเม็ดเข้าไปเนี่ยเหมือนกับตรงนี้เป็นเม็ด น่าจะมีเม็ดเยอะๆเนี่ยใช่จริงๆด้วยเป็นเม็ดของเขา แล้วก็มีเนื้อเปลือกเปลือกเขาจะบางๆนะครับ เปลือกเขาบางๆด้านเนื้อด้านในเนี่ยเป็นเนื้อเยอะ นะครับ อันนี้เป็น ลำแพนที่ดิบๆนะครับเขาบอกว่าประมาณอย่างเงี้ยยำปูเค็มได้แล้วใส่ปูเค็มใส่ อะไรเพราะจะมีรสเปรี้ยว แทนเป็นพวก แทนมะดัน แทน มะม่วงเปรี้ยวๆอ่ะ <laughs> อร่อย แต่คุณลองชิมดูก่อนน้ำเปรี้ยวยังไงไม่รู้เหมือนกันไม่เคยชิมไม่เคยกินเลยทั้งทั้งที่ที่สวนก็มี เปรี้ยวแต่ แต่ไม่เปรี้ยวจัด เหมือนมะนาว เปรี้ยวไม่ถึงกับมะดัน แต่ก็เปรี้ยวจี๊ดเหมือนกัน <laughs> อันนี้ลำพูเอ้ยลำแพน ลำแพนนะครับ เดี๋ยวให้ เมื่อเรามาดูใบเขาเนี่ยใบเขาจะสวยมาก อันนี้แบบไม่ดูแลใบเขาจะเป็นใบคู่ไปใบคู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ใบเขาสง่างามมาก สวยมากๆเลยก็คนเขาถึงนิยมเอาไปทำไม้ประดับ ที่ลำแพนกับลำพูเนี่ย คล้ายกันก็คือถ้ามองลำต้นอย่างเดียวก็จะไม่รู้เพราะต้นกับเขาจะคล้ายกันรองเท้าคือถูกเนาะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่ารากอากาศแต่ในรากอากาศโคนต้นไม่มีเพราะว่า เป็นต้นไม้อื่นแต่เขาไปขึ้นในน้ำนู่นถ้าเพื่อนๆไปดูในน้ำตรงนี้น่าจะเห็น ในน้ำที่โผล่ๆมาเนี่ย ในน้ำเนี่ย ที่เป็นขึ้นมาในน้ำเนี่ยรากเขาไปไกลมากเลยก็จะเป็นเขาเรียกว่ารากอากาศ นะครับ คล้ายๆลำกับลำพูลำพูก็จะมีรากอากาศแบบเนี้ยลำแพนกับลำพูก็เลยคล้ายๆกันแต่ครูโยไม่รู้ว่า ลำแพนพี่เจ้าลำพูหรือลำพูพี่เจ้าลำแพน <laughs> ก็ยังมี หลายๆคนนะที่เชื่อว่า ลำแพนลำแพน เป็นไม้ป่าชายเลน ที่จะขึ้นตามน้ำกร่อยหรือน้ำ น้ำเค็มๆขอบออกเค็มๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ สำหรับในสวนคุโยเนี่ย เป็นน้ำจืดค่อนข้างจะจืด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือน้ำทั่วๆไปเพราะอยู่ตลิ่งชัน น้ำไม่มีน้ำกร่อยนะครับ ลำแพนก็สามารถปลูกได้ นะครับ ก็ ให้รู้ว่าลำแพนขึ้นจากน้ำจืดหรือไปขึ้นในสวน สวนทั่วๆไปก็ขึ้นได้แต่ จะต้องเป็นที่ชุ่มชื้น ที่ชุ่มชื้น น้ำท่วมถึงน้ำลงแห้งหรือน้ำขึ้น เดือนสองเดือนแล้วลงไปแห้งอะไรเงี้ยเขาก็สามารถจะอยู่ได้เป็นต้นไม้ที่ทนน้ำ เพราะว่าเขาชอบน้ำนะครับผม ลำแพนถ้าต้นต้นเล็กๆอ่ะหาไปปลูกได้เลยนะครับใส่กระถางเนี่ยแล้วก็เอาน้ำใส่ไว้ให้เขาเนี่ย จะเป็นไม้ประดับที่สวยงามต้นหนึ่ง ลำแพนแล้วก็ที่สำคัญก็ลูกกินได้เอาไป ยำปูเค็มเนี่ยใครชอบปูเค็มนี่สุดยอดเลยเป็นแปลกๆหากินไม่ได้เลยนะครับจะเจอแต่ยำมะม่วงยำ ใส่มะดันแต่ถ้ายำใส่ลำแพนเนี่ยจะไม่มีที่ไหนถ้าเราปลูกเองนี่ต้องมีที่บ้านเราบ้านเดียวเลย <laughs> นะครับ วันนี้ดอกคุโยไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ต้องดูลูกเล็กๆเมื่อกี้เห็นว่าแป๊บมีลูกเล็กๆด้วย แต่อยู่ข้างบนแต่ก็ไม่เป็นไรก็ ให้รู้จักว่า ต้นลำแพน ก็ ปลูกทั้งเป็นการ อนุรักษ์เป็นการ อะไรอะ เป็นไม้ประดับ อะไรก็ได้แล้วก็ที่สำคัญคือก็อยากจะให้ เพื่อนๆหรือคนรุ่นหลังๆว่าต้นไม้ในประเทศไทยก็มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งที่ชื่อว่าต้นลำแพน มีจริงๆในประเทศไทยนะครับก็ให้รู้จักกันไว้ นะครับสำหรับวันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ติดตามครูโยลูกชาวสวนด้วยดีมาโดยตลอด นะครับ ถ้าเห็นอย่างนี้เหมือนมังคุดดิบเลยแต่ไม่ใช่มังคุดดิบนะครับเป็นลำแพนเพราะว่า <laughs> อุ้ย ดูทรง ลาไปก่อนเลยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ